สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ได้รับชมทาง ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ พาท่านผู้ชมมา ชมสมาชิกในฟาร์มอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่เรียกว่าเป็นไก่ไร้ชัดเชค เรียกถูกปะเนี่ย ชัดเชค จะถูกไหม นะครับขออภัยถ้าเรียกผิดนะครับ ชื่อมันก็เรียกยากๆนะไอ้ไก่เนี่ย ดูครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ฟาร์มเราเลี้ยงไว้นะครับ ก็ เลี้ยงไว้สวยงามเฉยๆแต่ถ้ามีใครซื้อก็ซื้อก็ขาย กะว่าจะเลี้ยงไว้กินไข่ นะครับแล้วก็ เลี้ยงให้คนที่มาเยี่ยมชมฟาร์ม นะครับ ฟาร์มเป็ดอีเลียงของเราเนี่ยได้รับชม ไก่หลายๆสายพันธุ์นะครับ เป็นสายพันธุ์ แปลกๆเขาเรียกว่าไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ นี่ ขอเรียกชื่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไลท์ซัตเซ็ก เรียกผิดต้องขออภัยนะ คนที่รู้เรื่องไก่นะครับ เดี๋ยว เอามาให้ชม นี่ผมแบ่งมาจากฟาร์มลุงมี่นะครับตอนลุงมี่เก็บสายพันธุ์นี้ไว้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนั้นซื้อมาลูกตัวละ200 บาท จากทางฟาร์มลุงมี่ตอนนี้กำลังไข่แล้วครับ แล้วก็จะแบ่งไข่เชื้อ อันนี้จะเป็นตัวผู้ ในฟาร์มจะเป็นผู้ สามเมีย ผู้สามเมียสาม นี่นะครับ ไข่แล้วนะครับช่วงนี้ มัน ตอกหาไข่แล้วกำลังจะไข่แล้ว ตอนนี้ผมก็ทำรังให้ใหม่นะครับเอามาแยกคอกใหม่ ทีโอ้โหตอนเด็กดื้อ เป็นไก่ที่ดื้อพอสมควรนะครับไม่กลัวคนด้วย ตอนนี้ก็ ทำรังให้เตรียมไข่กันแล้วขยายหน่อย สวยงามเลยนะครับเลี้ยงเป็นไก่สวยงามก็ได้ เป็นไก่กินไข่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อยากจะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มก็ได้นะครับเรามีหลายอย่างให้ท่านได้รับชมนะครับ อันนี้เป็นไก่ไลท์ชัชเชค อันนั้นก็จะเป็นออตลอฟ ที่อยู่ข้างกัน อันนี้น่าจะปีกว่าแล้วครับ ไก่ ตอนนี้ก็กำลังจะจัดการระบบ ให้มันนี่จะพยายามแยกคอกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีไก่หนีคอกอยู่ประจำนะครับ หวังว่าคงจะได้กินไข่กันเร็วๆนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจไข่เชื้อก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ เราก็ถ้ามีไข่เชื้อก็จะจำหน่ายไข่เชื้อนะครับ เอาไปฟักเองที่บ้านนะครับไม่ฟักเป็น ตัวก็ สอบถาม เป็นไข่เชื้อมาก็ได้นะ ยินดีนะครับ 0878571759 นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ไข่เชื้อ ไก่สีขาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับ ผมเอามา6ตัวรอด6ตัวเลยทนโรคดีไป อันนี้นะครับไม่เป็นไร เล็กฮอน10ตัวตอนนี้เหลืออยู่6ตัวแล้ว นะครับไอ้ตัวนี้ทนโรคดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับผม ก็มาให้ชมกันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม